สวัสดีครับสำหรับองค์นี้นะฮะก็เป็นพระสมเด็จพิมพ์ ฐานแซมนะฮะ ก็ ดูจากรูปถือว่าเป็นพระที่มีความงดงามเป็นอย่างยิ่งนะฮะ ผิวแบบนี้นะฮะ ถือว่าธรรมชาติสร้าง นะฮะ ผิวลักษณะเป็นผิวมะกรูดนะฮะ ก็นานๆจะเจอสักองค์นะฮะลักษณะแบบนี้นะฮะ ดูแล้วก็ บ่งบอกว่าเป็นพระที่แท้ดูง่ายนะครับ เอกลักษณ์ของพุทธศิลป์ในพิมพ์ของวัดระฆังฐานแซมนี้ นะสังเกตการนั่ง นะครับจะเป็นการนั่งขัดสมาธิเพชร นะฮะแล้วก็ใต้ ตักจะมีเส้นแซมขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคล้ายๆกับพิมพ์ พระประธานนะฮะ แล้วก็ฐานสิงห์ก็มีเส้นแซงไปอีกเส้นหนึ่งนะครับ นี่คือลักษณะ ของฐานแซมนะฮะถ้าเป็นพิมพ์พระประธานนะฮะ จะมีเส้นชายจีวรจากศอกซ้ายนะฮะเชื่อมมาที่หัวเข่าซ้ายนะฮะ นี่เขาจะแยกกันตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็ถือว่ากดพิมพ์ได้ลึกงดงามผิวพรรณเป็นธรรมชาติ นะฮะแล้วก็ จากที่เราเห็น ก็มีมวลสารค่อนข้างจะ เยอะ นะครับ ด้านหลังนะฮะยิ่งดูง่ายใหญ่นะฮะก็เพราะว่าตามขอบมีรอยปีรอยแยกนะฮะแล้วก็มีรอยปูไต นะฮะ มีมวลสารทั้งดำทั้งแดงให้เห็นนะฮะ ขอบข้างนะฮะบ่งบอกว่าเป็นการตัดขอบด้วยมืออย่างชัดเจนนะฮะ มีรอยปีรอยแยกเต็มไปหมดนะครับ ด้านใน นะฮะก็เห็นพระกันขององค์พระชัดเจนนะฮะเห็นพระเกศนะไปจรดซุ้ม นะเห็นพระศอหรือลำคอเห็นหน้าอกนูนเด่นนะฮะเห็นร่องสังกติ นะฮะแล้วก็การนั่งขัดสมาธิเพชรนะฮะไม่มีเส้นชายจีวรนะฮะ มีเส้นแซมที่ใต้ตักนะเส้นแซมขึ้นมาตรงใต้ฐานที่สอง นะฮะก็ถือโอเค ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะ ก็เหมือนอีกด้านหนึ่งนะครับ มีทั้งรอยปีรอยแยกนะฮะ ก็ถือว่า เป็นองค์ครูในการดู ทั้งพุทธศิลป์และดูทั้ง ผิวพรรณนะครับ จากกล้องกระขยายสูงนะฮะตรงพระพักตร์เนี่ยก็เต็มไปด้วยมวลสารนะมีทั้งจุดดำจุดแดงนะฮะ เยอะ นะครับ ไล่ไปตรงพระเกศนะฮะก็ไปตรงจรดซุ้มนะฮะ ตรงเส้นซุ้ม เราก็เห็นมวลสาร เช่นเดียวกัน นะฮะองค์นี้มวลสารเยอะนะฮะ ถือว่ามวลสารหลักๆก็ค่อนข้างจะเยอะพระกันนะฮะ ไปจรดบ่านะครับ อันนี้ตรงหน้าอกนะฮะ ก็เต็มไปด้วยมวลสาร ซอกแขนลึกนะฮะ เห็นความเก่าชัดเจนนะฮะ มีร่องรอยของปูนงอก มีการร่องรอยของ การยุบตัวหดตัวการเซตตัวของเนื้อพระนะฮะ ตรงนี้เป็นวงแขน ครับ เข่า นะฮะ ไม่มีเส้นชายจีวรตรงนี้นะฮะ เข่าขวา เจอพระที่มีผิวอย่างนี้นะฮะก็เก็บขึ้นมาเลยนะฮะ เก็บมาขึ้นมา พิจารณาเลยนะฮะ ผิวมะกรูดหรือผิวโลกจันทร์แบบนี้นะฮะ ธรรมชาติเท่านั้นที่จะสร้างขึ้นมาได้นะครับ ก็ใครเจอก็รีบเก็บมาเลยนะฮะส่วนพิมพ์ทรงความสวยงามของเส้นสายว่าขาดไม่ขาดนี้เอาไว้ทีหลังนะฮะ เราเอาพระที่มีอายุถึงมีมวลสารแบบนี้มีผิวพรรณการเซ็ตตัวแบบนี้ ไว้ก่อนนะครับ ในเนื้อเต็มไปด้วยมวลสารนะฮะสารพัดชนิดนะฮะ มวลสารหลักๆเต็มไปหมดนะฮะ จุดแดงจุดดำ นะฮะ ผงถ่าน นะฮะ ดินกำแพง ว่านต่างๆและยังมีโลหะสีเงินแวววาว นะฮะปรากฏให้เห็นด้วย นะครับ ยิ่งซูมเข้าไปใกล้ก็ยิ่งจะเจอมวลสารมากขึ้นมากขึ้นนะครับ ตรงนี้ลักษณะมวลสารจะเป็น เม็ดเล็กละเอียดนะฮะ บ่งบอกว่าเป็นพระที่ อยู่ในยุคปลายนะฮะเพราะการบด ของมวลสาร ค่อนข้างจะเล็กละเอียด มีทั้งร่องรอยของปูนที่งอกขึ้นมานะ อันนี้เราเจอทองคำนะฮะ เจอทองคำเม็ดหนึ่ง เม็ดเล็กมาก ก็ถือว่าโอเคแล้วนะฮะ มาดูตรงเส้นซุ้มบ้างนะฮะเพราะว่า จะได้เห็นมวลสารแบบชัดๆ เมื่อปรับเลนแล้วนะฮะเราก็เห็นมวลสาร ที่ซ่อนอยู่ข้างในเนื้อพระใต้ผลึกแข็งใส นะเต็มไปหมดนะฮะ พระสี แบบนี้นะเราจะเห็นมวลสารสีแดงสีดำนี่ค่อนข้างจะชัดเจน นะครับ ยิ่งดูก็ยิ่ง สวยนะฮะ ตรงนี้เป็นตำแหน่งพระเกศนะ ที่ไปจรดซุ้ม อันนี้พระพักนะฮะพระพัก จุดแดงจุดดำเยื่อว่านผงถ่าน เกสรดอกไม้108เต็มไปหมด อันนี้หน้าอกนะฮะ ก็เช่นเดียวกันเต็มไปด้วยมวลสาร ซอกแขน นะฮะ ที่หน้าท้องนะฮะ มีการเซ็ตตัวของเนื้อพระ นะฮะแล้วก็มีมวลสาร อันนี้วงแขนนะ มาดูด้านหลังบ้างนะฮะ ก็เช่นเดียวกันด้านหน้านะฮะในเรื่องของมวลสาร ผิวพรรณก็ยังไม่เรียบเหมือนกันนะฮะ เป็นผิวของมะกรูดผิวของโลกพระจันทร์นะฮะ ถ้าเราโชคดีเราก็จะเจออัญมณีนะครับ ผงถ่านนะอย่างนี้ อันนี้ว่านนะ ผิวพรรณที่ไม่ราบเรียบ เดี๋ยวหยดน้ำยาเช็คอายุแผ่นไซส์นะฮะ ขนาดผิวแบบนี้น้ำยาก็ยัง เกาะเป็นเม็ดกลมนะฮะ แล้วฟองอากาศก็เริ่มขึ้นให้เห็นแล้วนะฮะ ก็สรุปว่าพระองค์นี้นะฮะเป็นพระสมเด็จที่มีมวลสาร ครบครัน นะฮะ การ เช็ดตัว หรือปฏิกิริยาของเนื้อพระ ก็มีให้เห็นชัดเจนนะครับ อันนี้เป็นดินนะฮะ ถือว่าเป็นพระที่ดูง่ายนะฮะ ไม่ต้องไปพิจารณาอะไรมากมายเลยนะฮะ ก็อย่างที่กล่าวไว้แล้วใครเจอพระที่มีผิวพรรณลักษณะแบบนี้นะฮะ ยังไงก็รีบหยิบขึ้นมาไปก่อนนะฮะ ส่วนด้านลักษณะของเส้นสายพิมพ์ทรงนะฮะ จะงดงามยังไงก็ไว้ทีหลังนะฮะ เผอิญว่าองค์นี้เส้นสายทุกอย่าง ทุกเส้นไม่ว่าเป็นเส้นซุ้มเส้นแขน นะฮะเส้นฐานก็ ไม่มีขาดนะฮะ ก็ถือเป็นพระที่มีความงดงาม สมบูรณ์นะฮะ ส่วนมีเว้ามีแหว่งบ้างก็ถือว่าเป็นธรรมชาติ ของพระที่มีอายุ นะฮะ อันนี้ถือว่าเป็นพระที่งดงามนะครับ ส่วนลักษณะจากการดูมวลสารต่างๆนะฮะ ก็สรุปว่าในเรื่องของพุทธคุณเนี่ย ก็น่าจะมีเรื่องของโชคลาภ นะเมตตามหานิยม เป็นอันดับหนึ่งนะครับ แล้วก็พิมพ์ฐานแซมนะฮะ ก็ถือว่าใครได้บูชาแล้วนะมีความเชื่อว่าจะมีคนช่วย นะฮะ เขาเรียกว่ามีคนช่วยเวลาตกทุกข์ได้ยากจะมีคนมาช่วยเหลือสนับสนุนนะฮะ มีหลักมีฐาน มีคนหนุน คนช่วยนะครับ โอเคครับสำหรับพระองค์นี้ นะก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ